สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มปลากระป๋อง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอชีวิตการเป็นพ่อค้าของนายเซียงนะครับ ว่าเป็นยังไงเชิญติดตามชมได้
ฉันรู้จักคนคนนั้นมาตั้งนานก่อนหน้านี้ เขาเป็นคนมั่งมีจะเอาอะไร
ร้านนี้เปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับ
เปิดร้านทั้งหมด ตั้งแต่เริ่ม
มานานตั้งแต่ร้านนี้นะครับ
ร้านนี้เหรอร้านนี้ได้ไม่ถึงปีประมาณ8 เดือนมั้งเอ๊ะ ถึง8 เดือนยังมีร้านเนี้ย
ถึงแล้วปีกว่าแล้ว
ปีละประมาณปีแล้วเปิดตลาดใหม่เนี่ย
ก่อนมาเปิดตรงนี้นี่ทำอะไรมาก่อน
ประมาณ1 ปี ก็ขายเหมือนกันนี่อยู่ตลาดเก่า
แต่ไม่มีร้านเหมือนอยู่นี่
มี อยู่ที่นี่ตลอดแต่มัน8 ปีอยู่ที่นี่ตลอดแต่มัน ครั้งแรกขายอยู่ริมถนนแล้วก็มาขายอยู่มุมนี้ตอนตลาดเก่าแล้วก็ย้ายไปตลาดนู้นแล้วก็มานี่ครั้งที่สี่ครั้งแล้วย้าย
วันนี้มาทำอยู่ตรงนี้นี่รู้สึกว่า ดีไหมครับ
ก็ รู้สึกว่าดีขึ้นเรื่อยๆแล้วตั้งแต่เริ่มแรกแต่ตั้งแต่ไม่มีอะไรมาแต่ก่อนนะ ตอนนี้เราก็มีหลายๆอย่าง
ความรู้สึกยังไงครับ กับอาชีพนี้
ก็ พอใจนะดีกว่าทำนา
อ๋อของเขามันเป็นของมาจากพวกCP หรือพวกสหฟาร์มนะ มันเป็นของแบบนี้คือของเนี่ยจะเหมือนกันในตลาดเนี่ย เขาเป็นเอเย่นส่ง ของที่ซื้อเจ้านี้เอเย่นกับหัวมุมนั้นเป็นขายส่ง แต่ถ้าย่อยออกมามันก็จะอีกราคาหนึ่งเออเป็นลักษณะ
คือเรานานแล้ว
ค้าขายกันมา6 ปีแล้ว
ร้านนี้ตลอด
เออ เออ
ไม่เคยเปลี่ยนร้าน
เออ
ก็รู้จักมาตั้งแต่ไหน
เออ6 ปี7 ปีแล้วอยู่ร้านเนี้ย เมื่อก่อนนี้เอาเจ้านู้นเอาเจ้าขายส่งเหมือนกันมุมนั้นไปไปมามาโกงน้ำหนักไง คือของซื้อทุกวันเนี่ยเราจะรู้ว่ามันขนาดไหนหนักยังไงใช่ไหม แล้วเราซื้อเป็นกิโลกิโลกับยกถุงเนี่ยมันจะต่างกัน ยกถุงเนี่ยน้ำหนักมันจะหายประมาณครึ่งกิโลถึง1 กิโลอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเราซื้อเป็นกิโลเนี่ยน้ำหนักมันต้องเต็ม เออพอเราจับได้ว่าตรงกิโล
ดีไหมครับที่มาเปิดร้าน
ก็ดีมันไกลกว่าเดิมเยอะ
ครับ วันนี้เราก็ได้มารู้จักชีวิตของการเป็นพ่อค้าของนายเซียงกับครอบครัวแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ทั้งคุณทั้งผมก็คนไทยกันทั้งนั้นถ้าเรามารักกันนะมันจะดีไหม เอ่ย มันจะดีไหมเอ่ ย ดีไหมเอ่ย แล้วมันจะดีไหมเอ่ย ครับ